ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับณหมู่บ้านอันห่างไกลตัวเมืองแห่งหนึ่ง ชาวบ้านที่นี่ มักนิยมให้ลูกหลานมาบวชเณรในช่วงปิดเทอมที่วัดประจำหมู่บ้าน เพื่อเรียนรู้คำสอนทางพุทธศาสนา เช่นเดียวกับโรด เด็กหนุ่มที่ถูกผู้เป็นแม่บังคับให้มาบวชเณรที่วัดแห่งนี้เช่นกัน เขาได้ถูกฝากฝังไว้กับหลวงพี่วิทย์ ซึ่งท่านก็รับปากว่าจะดูแลและอบรมให้เป็นอย่างดี ด้วยความที่เป็นวัดป่า ทำให้บริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ร่มรื่น ชวนให้นึกถึงเมื่อครั้งที่โรดยังเป็นเด็ก เขาเคยเข้ามาวิ่งเล่นในวัดแห่งนี้อยู่บ่อยครั้งเขาจึงไม่ได้รู้สึกกลัวแต่อย่างใด หลวงพี่วิทย์ ได้พาโรดมายังกุฏิไม้สองชั้น ซึ่งเป็นที่สำหรับให้สามเณรนอนรวมกัน ส่วนห้องน้ำนั้นจะตั้งอยู่ด้านหลังไกลออกไป หลวงพี่วิทย์บอกให้โรดเข้าไปจัดแจงที่นอน เสร็จแล้วก็ให้ตามไปที่ศาลาเพื่อเตรียมทำวัดเย็น หลังจากที่หลวงพี่เดินจากไป โรดก็ได้รู้จักกับเณรปอและเณรเสก ที่เข้ามาบวชได้หลายอาทิตย์แล้ว ก่อนที่โรดจะนำเสื่อและหมอนมาปูนอนข้างๆเณรปอเพราะที่นี่มีเพียงพวกเขาสามคนเท่านั้น
เณรโลดกลัวผีหรือเปล่า วัดนี้ผีดุนะ เณรปอเคยเห็นเหรอ เคยสิ ดึกดึกดื่นดื่นก็อย่าออกไปไหนล่ะ ได้ยินได้เห็นอะไรก็ห้ามทักอยู่ใครอยู่มัน ผีมีจริงที่ไหน เณรปออย่ามาหลอกกันเลย
เณรโรดพูดอย่างไม่เกรงกลัว ด้วยความที่อายุไล่เลี่ยกัน ทำให้ทั้งสามสนิทกันอย่างรวดเร็ว จนเวลาล่วงเลยมาถึงช่วงค่ำ พวกเขาก็ได้มายังศาลาเพื่อทำวัดเย็นรวมกับพระสงฆ์รูปอื่นๆ ในขณะที่สวดมนต์อยู่นั้น จู่ๆก็เกิดลมกระโชกแรง ทำให้เณรโรดรู้สึกใจคอไม่ดีแต่ก็พยายามสวดมนต์ต่อจนจบ ไม่นานทุกอย่างก็ค่อยๆสงบลง หลังจากนั้นไม่นาน ทุกคน ก็ได้แยกย้ายกันกลับกุฏิ กลางดึกคืนนั้น ในขณะที่เณรโรดกำลังนอนหลับอยู่ จู่ๆเขาก็รู้สึกปวดท้องกระทันหัน จึงลุกขึ้นมาเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำ เมื่อเดินออกมาด้านนอกก็พบแต่เพียงความมืด ต้นไม้สูงใหญ่สั่นไหวไปตามสายลม ทำให้บรรยากาศวังเวงจนเขาขนลุกขนชันไปทั้งตัว เขารีบเดินลงจากกุฏิไปเข้าห้องน้ำ ในขณะที่เณรโรดกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังเดินเข้ามาใกล้ๆก่อนที่เสียงฝีเท้านั้นจะมาหยุดอยู่ตรงหน้าประตู ด้วยความสงสัยว่าเป็นใคร เณรโรดจึงตะโกนถาม แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา ด้วยความที่เป็นห้องน้ำสมัยเก่า ทำให้ประตูผุพังจนเกิดเป็นช่องว่างระหว่างประตูกับพื้นด้านล่าง เณรโรดตัดสินใจก้มลงมองผ่านช่องนั้นเพื่อดูว่าเป็นใครกันแน่ แต่แล้วเขาก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อพบกับเท้าของใครบางคน สภาพเน่าเปื่อยช้ำเลือดช้ำหนองยืนอยู่ด้านนอกประตู ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เณรโรดรู้สึกกลัวมาก เขานึกถึงคำพูดของเณรปอว่าไม่ให้ทักถามอะไร จึงได้แต่นั่งนิ่งเงียบพร้อมกับจ้องมองไปที่เท้าคู่นั้น อึดใจต่อมา เจ้าของเท้าคู่นั้นก็เดินจากไป เมื่อเห็นดังนั้น เณรโรดก็รีบออกจากห้องน้ำและวิ่งกลับกุฏิในทันที พอรุ่งเช้า เณรโรดก็ได้เล่าสิ่งที่ตนเองเจอเมื่อคืนให้กับเณรปอและเณรเสกฟัง ซึ่งทั้งคู่ก็มีท่าทางตกใจเป็นอย่างมาก เณรปอได้บอกกับเณรโรดว่าที่ตนเคยเจอนั้นเป็นแค่เสียงร้องไห้กับเสียงหัวเราะ หรือไม่ก็มีแค่เสียงคนเดินไปมาตามกุฏิเท่านั้น ไม่เคยเจอเป็นตัวเป็นตนเลยสักครั้ง ทั้งสามคุยกันอยู่สักพัก ก่อนจะแยกย้ายกันไปทำงาน เณรโรดนั้นถูกใช้ให้ไปกวาดใบไม้รอบกุฏิ แต่ด้วยความที่เป็นคนขี้เกียจ เขาจึงแอบไปนั่งอู้อยู่ใต้ต้นไม้จนถึงเย็น ในขณะที่กำลังหลับอยู่นั้น เณรโรดก็ได้ยินเสียงของเณรเสกร้องเรียกเขามาแต่ไกล เณรโรด เณรโรดอยู่ไหน เมื่อเณรโรดลืมตาตื่นขึ้นมา เขาก็ต้องอ้าปากค้างกับสิ่งที่เห็น เมื่อชายร่างใหญ่ เนื้อตัวดำเมี่ยมสวมโจงกระเบนสีแดง กำลังยืนจ้องมาที่เขาด้วยความโกรธแค้น เณรโรด อยู่แถวนี้หรือเปล่า เณรเสกยังคงร้องเรียก แต่เณรโรดก็ไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ เขาพยายามส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็ทำได้เพียงอ้าปากพะงาบพะงาบ ก่อนที่เณรเสกจะเดินผ่านไป ราวกับมองไม่เห็นเขา มึงออกไป กูไม่ให้มึงอยู่ ผีตนนั้นตวาดขึ้นก่อนจะหายวับไปต่อหน้าต่อตา หลังจากนั้นไม่นาน เณรโรดก็ขยับตัวได้อีกครั้ง เขารีบวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว เณรเสกที่เห็นเณรโรดวิ่งมาด้วยสีหน้าแตกตื่นจึงเอ่ยปากถามขึ้นทันทีว่าเณรโรดหายไปไหนมา เขาออกเดินตามหาจนทั่วแต่ก็ไม่พบ เณรโรดจึงเล่าให้ฟังว่าเขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้หลังกุฏิและโดนผีหลอก เณรเสกได้ยินดังนั้นก็ตกใจมาก เพราะตอนเดินผ่านตรงนั้นเขาไม่เห็นเณรโรดเลย เณรเสกได้พาตัวเณรโรดที่มีอาการหวาดผวา มาหาหลวงพี่วิทย์ที่นั่งอยู่กับเณรปอที่ศาลา และได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ท่านฟัง หลวงพี่วิทย์ท่านก็บอกเพียงว่าคงเป็นเจ้าที่เจ้าทางไม่ต้องหวาดกลัวไป และได้ให้เณรโรดสวดมนต์แผ่เมตตา ซึ่งเขาก็ทำตามแต่โดยดี ในขณะที่กำลังสวดมนต์อยู่นั้น สายตาของเณรโรดก็เหลือบไปเห็น ชายตัวดำร่างใหญ่คนเดิมที่เขาเคยเจอกำลังนั่งพนมมืออยู่ที่ข้างศาลา หลวงพี่วิทย์ได้บอกให้เณรโรดสวดมนต์ต่ออย่าได้ไปสนใจ แต่ด้วยความหวาดกลัวทำให้เณรโรดสวดมนต์แบบผิดๆถูกๆจนเมื่อจบบทสวดมนต์ ผีตนนั้นก็ก้มลงกราบ เณรโรดคิดว่าทุกอย่างคงจบลงด้วยดี แต่ทันใดนั้นเองหัวของผีตนนั้นก็หลุดออกจากบ่าแล้วกลิ้งมาอยู่ตรงหน้าของเขา กูไม่รับกูไม่ให้มึงอยู่ เณรโรดร้องโวยวายเสียงดังลั่น ก่อนจะหมดสติเป็นลมล้มพับไป รุ่งเช้าเณรโรดก็มีอาการผวาและพึมพำอยู่ตลอดเวลาว่าไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว หลวงพี่วิทย์เห็นท่าไม่ดี จึงได้ให้คนไปตามยายเจียมผู้เป็นแม่ของเณรโรดให้มารับลูกชายแกกลับไปเสีย ไม่นานยายเจียมก็มาถึง แกวิ่งเข้าไปดูอาการลูกชายด้วยความเป็นห่วง ก่อนที่จะต่อว่าหลวงพี่วิทย์ที่ไม่ยอมดูแลลูกชายตนให้ดี และได้โทษทางวัดที่ทำให้เณรโรดต้องกลายเป็นแบบนี้ ลูกโยมไปทำอะไรมาล่ะ เขาถึงได้ไม่ยอมให้ลูกโยมอยู่ที่นี่ เมื่อยายเจียมได้ยินคำถามก็ถึงกับหน้าถอดสีทำท่าทีอ้ำอึ้ง หลวงพี่วิทย์จึงบอกให้แกรีบเล่าความจริงมาเสียจะได้หาทางช่วยได้ จนในที่สุดยายเจียมก็ยอมพูดความจริงว่าที่แกให้ลูกชายมาบวชนั้นก็เพียงเพื่อจะหนีคดี เพราะโรดกำลังถูกทางตำรวจล่าตัวด้วยคดีค้ายาเสพติด กล่าวว่าจะรอให้เรื่องเงียบก่อนแล้วค่อยให้สึกออกไป ไม่มีใครหนีกรรมของตนเองได้พ้นหรอกโยม เจ้าที่เจ้าทางเขาก็ไม่ยอมให้อยู่ พาลูกชายโยมออกไปมอบตัวเสีย วันต่อมา โรดก็ต้องสึกออกจากวัด ท่ามกลางความเสียใจของผู้เป็นแม่ เพราะด้วยความรักจึงปกป้องลูกแบบผิดๆสุดท้ายโรดก็ถูกจับดำเนินคดีตามกฎหมาย และได้ชดใช้ความผิดที่ตนเองได้ก่อเอาไว้